งานแต่งที่ทุกคนสวมหน้ากากกันก๊าซพิษ หลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง สำหรับการแต่งงานที่มีการสวมหน้ากากกันก๊าซพิษ และสาเหตุที่ต้องใส่หน้ากากที่น่าขนลุกนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ ภาพถ่ายดังกล่าวถูกโพสต์บนโลกออนไลน์ตั้งแต่ปี 2007 แต่เริ่มกลายเป็นกระแสมากขึ้นในยุคของโซเชียลมีเดียเมื่อไม่กี่ปีก่อน โดยมีคำอธิบายที่แตกต่างกันไป เช่น มันคือภาพงานแต่งงานที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบนเกาะอิซุประเทศญี่ปุ่น ภายใต้ภัยคุกคามจากก๊าซมัสตาร์ดอาวุธเคมีที่ถูกใช้กันมากในช่วงเวลานั้น ก๊าซมัสตาร์ดได้ชื่อว่าเป็นอาวุธที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ มันมีกลิ่นฉุนและมีสีเหลืองเหมือนมัสตาร์ด ซึ่งทำให้ผู้ที่ได้รับผลจากก๊าซเกิดแผลพุพองตามผิวหนัง ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ และทำให้ตาบอดได้ ในขณะที่บางข้อมูลอ้างว่ามันคือภาพงานแต่งงานที่เกิดขึ้นบนเกาะภูเขาไฟมิยาเกจิมะของญี่ปุ่น และทุกคนต้องสวมหน้ากากกันก๊าซพิษเพื่อป้องกันก๊าซกำมะถันที่ออกมาจากส่วนลึกใต้ดิน โดยผู้คนต้องคอยสวมหน้ากากกันก๊าซพิษทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง แต่ความจริงเบื้องหลังภาพถ่ายดังกล่าวไม่ได้มาจากสองสาเหตุนี้ อย่างแรกแม้ว่าชาวเกาะมิยาเกจิมะจะประสบปัญหาก๊าซกำมะถันอย่างรุนแรงเนื่องจากภูเขาไฟที่กำลังปะทุ แต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา และรูปถ่ายนี้ก็ไม่ใช่ญี่ปุ่น เนื่องจากหน้ากากและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของพวกเขาไม่ได้มาจากยุคสงครามโลกแต่มาจากยุคหลังจากนั้น มันเป็นชุดที่มาจากยุโรปตะวันออกหรือรัสเซียในช่วงทศวรรษ 1980 นอกจากนั้นยังมีการพบว่าภาพถ่ายดังกล่าวถูกนำไปใช้บนหน้าปกอัลบั้ม Inhale Exhale ในปี 1998 ของวงนาซัม วงดนตรีแนวกริมคอจากสวีเดน แต่พวกเขาก็แค่นำภาพนี้มาจากหนังสือพิมพ์ที่เพื่อนส่งมาให้เท่านั้น Fake History Hunter เว็บไซต์ที่คอยสืบหาความจริงที่ถูกต้องในประวัติศาสตร์ได้ออกมาเผยข้อมูลดังกล่าวในปี 2019 และพวกเขาก็พบว่าภาพงานแต่งงานนี้อยู่ในโครงการภาพถ่ายที่ชื่อว่า Hard Rain โดยจัดแสดงอยู่ในงานนิทรรศการแห่งหนึ่งในปี 2006 มาร์ค เอ็ดเวิร์ดผู้รวมรวบภาพถ่ายดังกล่าวระบุว่า เขาได้รับภาพนี้มาจากภาพถ่ายของโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ UNEP โดยมาจากคลังภาพถ่ายในรายการแข่งขันที่พวกเขาจัดขึ้นในปี 1990 ภายใต้ชื่อ Focus on Your World ภาพถ่ายงานแต่งงานสุดสยองนี้มีคำอธิบายว่า คู่รักรัสเซียประท้วงมลพิษด้วยการสวมหน้ากากกันสารเคมีในพิธีแต่งงาน ภาพถ่ายโดยเอ.
เดนอฟ Fake History Hunter ไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้น แต่ในปี 2021 เว็บไซต์ Gas Mask Pro ได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมที่มาจากบทความในภาษารัสเซียว่าช่างภาพดังกล่าวคืออนาโตลี เดนอฟ ที่เป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์เดอะโซเวียตอาร์มี่ดูเหมือนว่าอนาโตลีกำลังเล็งเห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นในโลกปัจจุบัน รวมถึงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่มีการควบคุมในช่วงเวลานั้น ในขณะที่เดอะการ์เดียนได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดของภาพนี้ว่า เป็นกลุ่มนักศึกษาที่ประท้วงต่อต้านมลพิษในรัสเซียที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเด็กคนชราและผู้ทุพพลภาพ โดยนักศึกษาสามารถเป็นกลุ่มที่ทรงพลังได้เช่นกัน โดยภาพถ่ายนี้เป็นผลงานของเดนอฟ สุดท้ายภาพถ่ายดังกล่าวยังคงถูกนำไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียให้ผู้คนเข้าใจผิดต่อไป แต่วันนี้คุณได้รู้ความจริงแล้วว่าเบื้องหลังภาพถ่ายที่น่าขนลุกนี้คืออะไรกันแน่